สวัสดีครับ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับมาพบกับ เอฟ ซี กันคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาผมก็จะนำเลขสูตรการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุดสี่ตัวสามตัวสองตัวในชุดสองตัวล่างให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สอนวิธีการคำนวณหาเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ชุดสี่ตัวสามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการ รับชมครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับท่านใดถ้าโชคดีแล้วอยากจะสนับสนุนการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจกับแอดมินก็ตามช่องทางนี้ได้นะครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนครับผลการออกรางวัลที่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ เลขท้ายสี่ตัวครับ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สามตัว หก สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ตัว สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ เลขท้ายสองราง หนึ่ง หก หนึ่ง หก นี่คือผลออกงวดล่าสุดครับ สิบสาม มิถุนายนนะครับก็ต้องขออภัย เอฟ ซี กันเลยครับงวดล่าสุดครับเพราะตัวเลขออกดึงจากชุดเดิมมาออกนะครับดึงจากชุดเดิมมาออก เพราะผมสรุปไว้ที่หกสามหกสี่นะครับหกสามหกสี่ไม่มาครับหกสามอยู่ในตำแหน่งตรงกลางครับไม่ ตัวเลขสามก็ยังอยู่นะครับสามงวดนะครับเลขสามยังอยู่หลักสิบเช่นเดิมครับสามงวดแล้วมาลุ้นกันว่าในงวดต่อไปนะครับเลขสามจะยังอยู่หรือไม่ครับตามสูตรคำนวณที่ผมได้คำนวณจะมีเลขสามด้วยก็ต้องมาติดตามกันต่อได้เลยนะครับมาสรุปเลขเด่นครับประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับผมแนะนำเลขท้ายสี่ตัวงวดล่าสุดซึ่งออกหนึ่งหกสามศูนย์มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับดูหลักพันครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สูตรคำนวณในแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดก็คือหนึ่งมาคำนวณครับสูตรที่หนึ่ง ได้หนึ่งเป็นตัวตั้งหนึ่งได้จากการนำหลักพันคือหนึ่งบวกตัวเองครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเมื่อได้เท่ากับสองเอาสองเรามาตั้งตั้งสองนับลดจากสอง หนึ่งแต้มคือหนึ่งบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าต่อไปหลักพันสูตรที่สองครับได้สามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักพันรู้สึกคือหนึ่งให้บวกหลักพันก่อนนั่นคือสองครับหนึ่งบวกสองเท่ากับสามนำผลลัพธ์คือสามบวกหลักพันอีกหนึ่งกับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ไม่ได้กับสี่เอาสี่เรามาตั้งตั้งสี่นับลดจากสี่ หนึ่งแต้มคือสามบวกจากเลขสามเพิ่มไป เลขเก้าตัวก็แล้วครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งต่อไปหลักพันสูตรที่สามครับได้เจ็ดเป็นตัวตั้งครับเจ็ดตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักแสนคือห้าบวกหลักพันคือหนึ่งครับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนำผลลัพธ์คือหก บวกกับหลักพันอีกที่หนึ่งครับหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเมื่อได้กับเจ็ดเอาเจ็ดมาตั้งตั้งเจ็ดแล้วก็บวกจะได้เจ็ดเพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อไปหลักพันสูตรที่ สี่ครับได้สองเป็นตัวตั้งครับสองตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักหน่วยคือศูนย์บวกหลักพันคือหนึ่งครับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนำผลลัพธ์คือหนึ่งบวกหลักพันคือหนึ่งครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองบวกกับสองก็สองมาตั้งตั้งสองบวกจากได้สองเพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักพันก็ให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเลยครับมีสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าครับสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับ ผมหนึ่งเลขสามดึงเลขสี่ดึงเลขแปดดึงเลขเก้าครับสาม สี่ แปด เก้าดึงสี่ตัวครับจากหกตัวเป็นเลขเต็มประจำหลักพันครับสาม สี่ แปด เก้านะครับมาดูสูตรหลักร้อยต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดคือหกมาคำนวณก็สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งเป็นตัวตั้งหนึ่งได้จากการนำหลักร้อยคือหกบวกตัวเองครับหกบวกเท่ากับสิบสองเมื่อได้สิบสองก็สองเรามาตั้งตั้งสองนับลดจากสอง หนึ่งแต้มคือหนึ่งบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าต่อไปหลักร้อยสูตรที่สองครับได้สองได้หกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับ ให้นำตัวเลขหลักร้อยคือหกบวกหลักร้อยงวดก่อนก็คือศูนย์ครับหกบวกศูนย์เท่ากับหกบวกกับหกเอาหกลงมาตั้งตั้งหก แล้วก็บวกจากเลขหกเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปหลักร้อยสูตรที่สามได้เจ็ดเป็นตัวตั้งเจ็ดได้จากการนำหลักพันคือหนึ่งบวกหลักร้อยคือหกครับหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดบวกกับเจ็ดตั้งเจ็ดแล้วก็บวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อไปหลักร้อยสูตรที่สี่ครับได้สองเป็นตัวตั้งครับ สองตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบนคือศูนย์บวกหลักร้อยคือหกครับศูนย์บวกหกเท่ากับหกนำผลลัพธ์คือหกบวกหลักร้อยคือหก หก หกเท่ากับสิบสองเมื่อได้สิบสองเอาสองมาตั้งตั้งสองแล้วก็บวกจากเลขสองเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักร้อยครับให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนได้ไหมครับมีสอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้าครับสอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้าได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับผมหนึ่งเลขสองดึงเลขสี่ดึงเลขเจ็ดดึงเลขเก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าดึงสี่ตัวจากหกตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับสอง สี่ เจ็ด เก้านะครับมาดูสูตรหลักสิบต่อครับทั้งสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักสิบงวดล่าสุดก็คือสามมาคำนวณเข้าสูตรที่หนึ่งได้ห้าเป็นตัวตั้ง ห้าได้จากนำหลักสิบคือสามบวกตัวเองครับสามบวกสามเท่ากับหกนำผลลัพธ์คือหกตัวมาตั้งตั้งหกนับลดจากหก หนึ่งแต้มคือห้าบวกจากค่าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ต่อหลักสิบสูตรที่สองครับได้แปดเป็นตัวตั้งครับแปดตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักสิบไว้สูตรคือสามบวกหลักสิบก่อนนั่นคือหกคือสามครับสามบวกสามเท่ากับหกนำผลลัพธ์คือหกบวกหลักสิบอีกทีครับหกบวกสามเท่ากับเก้าเมื่อได้กับเก้าเอาเก้าเรามาตั้งตั้งเก้านับลดจากเก้า หนึ่งแต้มคือแปดบวกจากเลขแปดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต่อไปหลักสิบสูตรที่สามครับได้หนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักแสนคือห้าบวกหลักสิบคือสามครับห้าบวกสามเท่ากับแปด นำผลลัพธ์คือแปดบวกหลักสิบคือสามครับแปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวมาตั้งตั้งหนึ่งแล้วก็บวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าละครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าต่อไปหลักสิบสูตรที่สี่ครับได้สองเป็นตัวตั้งครับสองตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับได้จากการนำตัวเลขให้นำหลักร้อยคือหกบวกหลักสิบคือสามครับ หกบวกสามเท่ากับเก้านำผลลัพธ์คือเก้าบวกหลักสิบคือสาม เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองเมื่อที่สิบสองกับสองมาตั้งตั้งสองบวกจากเลขสองเพิ่มไปเลขเก้าตัวแล้วครับสอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักสิบก็ให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรนะครับ จะได้เลขที่ผมนับแต้มชนนะครับมีสอง สาม ห้า หก แปด เก้าครับสอง สาม ห้า หก แปด เก้าได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับผมในเลขห้าเลขหกเลขแปดดึงเลขเก้าครับห้า หก แปด เก้า สี่ตัวเป็นเลขเด่นประจำ หลักสิบนะครับห้า หก แปด เก้าครับมาดูสูตรหลักหน่วยต่อครับทั้งสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือศูนย์มาคำนะครับสูตรที่หนึ่งเลขเก้าเป็นตัวตั้งเก้าได้จากการนำหลักหน่วยคือศูนย์บวกตัวเองก่อนครับศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์เมื่อได้เท่ากับศูนย์ศูนย์มาตั้งตั้งศูนย์นับลดจากศูนย์ หนึ่งแต้มคือเก้าบวกจากเลขเก้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันละครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สองครับได้สองเป็นตัวตั้งครับสองตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยก็คือศูนย์ให้บวกหลักหน่วยก่อนหน้านั้นอีกก็คือสามครับศูนย์บวกสามเท่ากับสามเมื่อได้กับสาม สามมาตั้งตั้งสามนับลดจากสาม หนึ่งแต้มคือสองบวกจากเลขสองเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ตัวหลักหน่วยสูตรที่สามครับได้สี่เป็นตัวตั้งครับสี่ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักแสนคือห้าบวกหลักหน่วยคือศูนย์ครับห้าบวกศูนย์เท่ากับห้านำผลลัพธ์คือห้าบวกศูนย์คือห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าบวกกับห้าเอาห้าตัวมาตั้งตั้งห้านับลดจากห้า หนึ่งแต้มคือสี่แล้วก็บวกจากเลขสี่เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองตัวหลักหน่วยสูตรที่สี่ครับได้หกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับ ได้จากการนำตัวเลขให้นำตัวเลขหลักนะครับหลัก ให้นำหลักร้อยคือหกบวกหลักหน่วยคือหกคือศูนย์ครับหกบวกศูนย์เท่ากับหกนำผลลัพธ์คือหกนะครับบวกหลักหน่วยที่ครับหกบวกศูนย์เท่ากับหกเมื่อเท่ากับหกต่อมาตั้งตั้งหกแล้วก็บวกแก่เลขหกเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักหน่วยก็ให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนนะครับมีสอง สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับสอง สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับผมในเลขสี่เลขหกเลขเจ็ดเลขเก้าครับ สี่ หก เจ็ด เก้า ดึง สี่ ตัวครับจาก หก ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับ สี่ หก เจ็ด เก้า ครับ นี้เป็นสูตรคำนวณครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับมาดูการจับคู่ชุด สอง ตัวล่างและชุด สอง ตัวบนครับดูที่ชุด สอง ตัวล่างก่อนนะครับในชุด สอง ตัวล่างผมนำหลักพันสี่ตัวครับ สาม สี่ แปด เก้า จับคู่หลักร้อยสี่ตัวครับ สอง สี่ เจ็ด เก้า จะได้ชุด สอง ตัวล่างหวยลาวพัฒนา ดังนี้ครับสามวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับได้สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม เก้า สี่วันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สี่ สอง สี่ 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 เจ็ด สี่ เก้า แปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับได้แปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า เก้า วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับให้เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก้า ทั้งหมดในชุดสองตารางจับคู่ไว้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆสองตารางครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนต่อครับในชุดสองตัวบนผมก็จะนำหลักสิบ สี่ตัวครับ ห้า หก แปด เก้า จับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับ สี่ หก เจ็ด เก้า จะได้ชุดสองตัวบนหวยลาวพัฒนา ดังนี้ครับห้าวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับไปห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า หกวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับได้หก สี่ หก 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 เจ็ด หก เก้า แปดวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับได้แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า เก้าวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับได้เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า เก้าทั้งหมดในชุดสองตัวบนจับคู่ไว้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆสองตัวหวยลาวพัฒนามาลุ้นกันครับสิบหกชุดสองตัวบนและสิบหกชุดสองตัวล่างจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเด่นครับดูที่ชุดสองตัวล่างกันนะครับในชุดสองตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่สิบหกชุดในสิบหกชุดนี้ผมแนะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ตัดแล้วสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมีสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ดครับ สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ด ทั้งหมดสี่ชุดสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวล่างชุดตรงๆตัดมาจากสิบหกชุดมาลุ้นครับ สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ด จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตารางหวยลาวพัฒนาก็ให้นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับมาดูการสรุปชุดเด่นสองตัวต่อครับในชุดสองตัวตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้สิบหกชุดครับในสิบหกชุดนี้ผมแนะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ตัดแล้วสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมีห้า หก ห้า หก หก สี่ หก ห้า หก หก สี่ แปด หก เก้า หกครับห้า หก หก สี่ แปด หก เก้า หกทั้งหมดสี่ชุดสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวบนชุดตรงๆตัดมาจากสิบหกชุดมาลุ้นกันสี่ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวบนหวยลาวพัฒนาก็ให้นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเลขที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับ มาดูชุดสามตัวบนต่อครับชุดสามตัวบนผมตามหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณไว้สี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เก้าดึงสองตัวครับดึงเลขสองตัวหนึ่งครับดึงเลขเจ็ดตัวหนึ่งวางที่หลักร้อยครับผมจะนำสองเลขเจ็ดสองตัวมาจับคู่กับชุดเด่นสองมาสี่ชุดครับห้าหก ห้า หก หก สี่ แปด หก หก เก้า หกครับจะได้ชุดสามตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุดสามตัวที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับสองวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองมาสี่ชุดครับเจ็ด สอง ห้า หก สอง หก สี่ สอง แปด หก สอง หก สอง เก้า หกครับเจ็ดวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองมาสี่ชุดนะครับได้เจ็ด ห้า หก เจ็ด หก สี่ เจ็ด แปด หก และเจ็ด เก้า หก ทั้งหมดแปดชุดครับในแปดชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นนะครับสามตัวบนชุดตรงๆหวยลาวพัฒนามาลุ้นกันครับชุดสามตัวบนทั้งหมดแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูที่ชุดสองตัวล่างกันนะครับในชุดสองตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้สิบหกชุดในสิบหกชุดนี้ผมได้สรุปชุดเด่นไว้สี่ชุดครับสี่ชุดเด่นที่สรุปมีสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดครับชุดเน้นครับเน้นไปที่สี่ เจ็ดนะครับเน้นไปที่สี่ เจ็ดครับรองไปที่สี่ สองครับรองสี่ สองเน้นสี่ เจ็ดรองสี่ สองนี่เป็นชุดสองตัวล่างครับและในชุดสองตัวบนครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้สี่ชุดครับสี่ชุดมีห้า หก ห้า หก หก สี่ แปด หก เก้า หกครับทั้งหมดสี่ชุดครับชุดเน้นเน้นไปที่หก สี่ครับเน้นไปที่หก สี่นะครับส่วนชุดรองครับไปที่แปด หกครับรองที่แปด หกเน้นหก สี่รองแปด หกนะครับนี่เป็นชุดเน้นรองสองตัวบนจากสี่ชุดเหลือสองชุดนะครับมาดูการสรุปชุดเน้นรองสามตัวบนต่อครับในชุดสามตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้แปดชุดครับในแปดชุดนี้ชุดเน้นครับเน้นไปที่เจ็ด หก สี่ครับเน้นไปที่เจ็ด หก สี่ครับเน้นเจ็ด หก สี่ส่วนชุดรองครับชุดรองรองไปที่เจ็ด แปด หกครับรองมาที่เจ็ด แปด หกนะครับเน้นเจ็ด หก สี่รองเจ็ด แปด หกครับนี่เป็นชุดเน้นชุดรองเลขท้ายนะครับเลขท้ายสามตัวบนจากแปดชุดเหลือสองชุดมาลุ้นกันนะครับว่าชุดในรองสามตัวบนสองชุดครับเจ็ด หก สี่และเจ็ด แปด หกจะมาหรือไม่ครับนี่คือชุดสรุปนะครับมาดูชุดสี่ตัวครับในชุดสี่ตัวผมจะนำชุดในรองสองตารางสองชุดครับสี่ สองและสี่ เจ็ดกับจับคู่ชุดในรองสองมาสองครับหก สี่และแปด หกจะได้ชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับชุดสี่ตัวที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับมีสี่ สอง หก สี่ สี่ สอง แปด หก สี่ เจ็ด หก สี่และสี่ เจ็ด แปด หกนะครับทั้งหมดสี่ชุดครับนี่เป็นชุดสี่ตัวชุดตรงๆสี่ชุดหวยลาวพัฒนามาลุ้นกันครับชุดสี่ตัวทั้งหมดสี่ชุดนี้จะมาหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดฟันธงแล้วครับผมจะสรุปเลขท้ายสี่ตัวสามตัวสองตัวและสองตารางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางครับในชุดสี่ตัวครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้สี่ชุดในสี่ชุดนี้สรุปฟันธงสี่ตัวครับเด่นที่สุดเน้นไปที่เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด หก สี่ ครับ สี่ เจ็ด หก สี่ นะครับชุดฟันธงสี่ตัวครับ สี่ เจ็ด หก สี่ สามตัวครับสรุปฟันธงไปที่ เจ็ด หก สี่ เจ็ด หก สี่ สองตัวสรุปฟันธงไปที่ หก สี่ หก สี่ สองตัวล่างสรุปฟันธงไปที่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด นะครับนี่เป็นชุดสรุปฟันธงสี่ตัวสามตัวบนสองตัวและสองตัวล่างครับ มาดูชุดสรุปเด่นสองตัวบนล่างครับจากเลขสูตรที่ผมคำนวณจับคู่เด่นในชุดสองตัวบนล่างมีดังนี้ครับในชุดสองตัวมี สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ด ห้า หก หก สี่ แปด หก เก้า หก ทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับที่ผมได้นำลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขไปในสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้ จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ เอฟ ซี ท่านใดครับถ้าโชคดีแล้วครับอยากจะให้การสนับสนุนทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจแอดมินก็มาที่ช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องทางที่ เอฟ ซี ทุกท่านครับถ้าโชคดีแล้วอยากจะสนับสนุนการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจแอดมินก็ช่องทางนี้ได้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ได้ทำการสนับสนุนตลอดมาครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันตลอดไปและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอโชคดีกันทุกคนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ